สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับตำไทย สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปชุดนี้ที่เข้า หมายถึง ชุด ที่เข้าเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ผมจะนำมาสรุปให้ฟังให้ดู แล้วก็ ว่า มีอะไรบ้าง ผมให้จริงไหม หรือว่าเป็นเพียงแค่เขียนขึ้นมา FC ครับ ดูคลิปนี้ให้จบครับ ก่อนอื่นเลยก็กดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ หรือว่าท่านจะกดติดตามหรือกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องได้นะครับ ช่องนี้อยู่แล้วปัง ช่องนี้อยู่แล้วมีความสุขครับ มาที่ชุดแรกเลยครับ FC ครับ ชุดนี้คือชุดประหยัด ชุดประหยัดนี้ก็เอามาจากชุดเต็มครับ FC ครับ ครั้งที่แล้ว หนึ่ง พฤศจิกาที่ผ่านมามาที่ แปดเจ็ด ครับ FC ครับ ส่วนใบใหม่ก็คือใบนี้ครับ ใบนี้ก็คัดมาจากชุดเต็มนะครับ คือ แปดเก้าศูนย์ FC ครับ ก็ย่อยให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ ให้จริงๆครับ ให้ก่อนออก ไม่เคยให้หลังออก ไม่เคยแม่นหลังออกครับ ส่วนใบที่สองใบนี้คือใบชุดวิเคราะห์ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดวิเคราะห์ ครั้งที่แล้วมาที่ เก้าแปด มี FC ได้ มี FC เห็น ครั้งนี้วิเคราะห์ได้อะไรบ้าง วิเคราะห์ได้แบบนี้ครับ แปดหก แปดสาม หกสาม แปดเก้า ครับ ตัวเดิมติดไว้ด้วย เผื่อมันจะ มาวกวนมาอยู่ตัวเนี้ย FC ครับ ชุดทุกชุด ทุกใบ ให้ก่อนออก ไม่เคยแม่นหลังออก ไม่เคยแก้ไขตัวเลขครับ FC ครับ ช่องนี้อยู่แล้วปังครับ ถ้า FC ท่านใดชอบก็กดไลค์ ถ้า FC ท่านใดชอบก็กดแชร์ หรือถ้าท่านใดชอบมากก็ กด Subscribe กดติดตามไว้ครับ FC ครับ หรือจะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ FC ที่ท่านรับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากครับที่ท่านเข้าใจ หัวอกคนแบ่งปัน โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ขอบคุณมากครับ ช่องนี้ ผมการันตีให้เลยว่าไม่เคยแม่นหลังออก แล้วก็ไม่เคยแก้ไขตัวเลข ช่องมะยมแดงนำโชคครับ FC เก่ารู้ดี ส่วน FC ใหม่ ดูไปก่อนก็ได้ครับ อย่าเพิ่งทำอะไร ดูกันไปก่อนก็ได้ครับ อย่าเพิ่งแน่ใจ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เหมือนกับคำโบราณเขาว่าเลยครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ท่านได้ยินมา อย่าเพิ่งศรัทธาในสิ่งที่ท่านเห็น จนกว่าท่านจะได้สัมผัสเองครับ นี่คือสโลแกนครับ